เรียบร้อยครับอันนกตื่นครับเก็บป้ายเลย คุณพี่นี่ไม่ได้ตั้งใจนะกางเกงกับรองเท้าสีเดียวกัน ชอบสีชมพู <laughs> เป็นสัมภาษณ์นิดนึงนะครับที่บริการดีไหมคุณพี่
มากค่ะ
ถูกใจนะ
ใจมาก
ซื้อเบนซ์ไปแล้วคันหนึ่ง วันนี้ก็เลยมาซื้อแคมรี่อีกคันหนึ่ง นิดถึงนะชอบจริงๆนะฮะ นี่ แอบซุ่มอยู่ <laughs> พี่วัดของเราขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ คุณพี่สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะคุณพี่นะ
ขอบคุณมากคุณ
บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณครับ
แล้วอย่าลืมโปรแกรมแล้วนะ
ไม่มีปัญหาคุณพี่ เดี๋ยวบ้านพี่บุรีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเชิญเลยโฮมสเตย์ของเราเล็กๆแต่จริงใจ สวยงามพระราม8แอร์เย็นเจี๊ยบขอบคุณครับมีคาราโอเกะให้ด้วย สวยงามพระราม8เพื่อนๆนะครับ พี่นี่ของเรานะครับ ซื้อเบนซ์ไปแล้ว1คันนะครับชอบนะครับติดใจในบริการนะครับแล้วก็สมรรถนะของรถนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา ก็เลยมาจัดแคมรี่อีก1คันนะครับ ก่อนออกรถนะครับแล้วก็เช็ค24รายการนะครับที่อู่พี่สมบัติให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเนอะที่สำคัญแถมกล้องให้ด้วยนะจ๊ะกล้องหน้ากล้องหลังติดตั้งให้ฟรี แล้วก็โอนทะเบียนให้ ฟรีโอ้โหน้ำตาจะไหล รถแรกแจกแถม ต้องเจอรับลูกค้าอยู่นะครับแต่ละคนก็ยุ่งๆครับวันนี้ฮะกดออกไปหลายคันเลยโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักมากๆเลยนะครับคุณพี่ทั้งสองคนนะฮะ นะครับน่ารักจริงๆนะครับอยู่พี่ก็บอกอยู่กันไม่นานครับอยู่กันมา30กว่าปีฮะ ถูกใจสุดๆจริงๆคนราชบุรีนะครับแต่ว่าแกอยู่ตรงพันท้ายนี่เองนะครับถูกใจคุณพี่เป็นอย่างมากๆนะครับปี 2010 ครับคันนี้เป็น Minor Change นะครับไฟท้ายก็จะเป็น LED แบบยาวแล้วนะจ๊ะ สวยงามจริงๆมาPP Auto Car ครับผมต้องได้รถสวยแล้วก็ถูกใจใช่เลยขับรถรวยๆเฮงๆครับผมวันนี้เอสติมานะ ไปด้วยนะครับแคมรี่นะครับแล้วก็รถตู้ด้วยนะฮะ แม่ช่วงนี้ก็ขายกันอย่างถล่มทลายทะเลาะทะและ พามาดูของดีของเด็ดก่อนเพื่อนๆนะครับเข้าใหม่ประมาณ7คันนะ นี่ฮะ เล็กซัสของเรา